สวัสดีค่ะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง ยู เอส Group เซียงกงนะคะ คลิปนี้นะคะ ออยพาทุกท่านนะคะ มา on tour กันอยู่ที่ ยู เอส ลพบุรีนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่ ยู เอส สาขาลพบุรีนะคะ สำหรับลูกค้าที่อยู่ใกล้ๆก็ลองแวะเข้ามาชมรถกันได้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปบุกภายในโกดัง ยู เอส ลพบุรีกันค่ะว่าจะมีรถสวยๆโดนใจเรากี่คันนะคะ เดี๋ยวพาทุกท่านไปชมกันเลยค่ะ ค่ะที่ลูกค้าเห็นรถจอดอยู่ด้านหน้าตอนนี้นะคะ ก็เป็นรถภายในโกดัง ยู เอส ลพบุรีนะคะ อันนี้ออยเอาออกมาโชว์เป็นบางส่วนเท่านั้นนะคะ แต่ที่จริงแล้วที่ ยู เอส ลพบุรีนะคะ ก็มีรถมากมายหลายรุ่นหลายคันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวถ้ามีเวลานะคะ เดี๋ยวออยจะพาทุกท่านนะคะ ชมให้ทั่วทั้งโกดังเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้ชมเป็นตัวอย่างไปก่อนนะคะ เผื่อลูกค้าท่านไหนที่สนใจหรือว่าสะดุดตาคันไหนนะคะ อยากจะขอรูปเพิ่มเติมหรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ ก็ติดต่อมาที่ออยได้นะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์นะคะ เบอร์ไลน์ก็จะเป็น ศูนย์ แปด ห้า สอง สี่ เจ็ด หก ห้า ห้า สอง นะคะ แอดไลน์ แอด ไอ ดี เข้ามาเลยนะคะ และเดี๋ยวเรามาคุยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาส่งรูปให้ดูกันเนาะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมแอดมา <laughs> แล้วก็เดี๋ยวขอกระซิบบอกก่อนนะคะว่าทาง ยู เอส Group นะคะ จะมีโปรส่งท้ายปีนะคะ ลูกค้าที่กดติดตามไว้นะคะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าทางร้านของเรานะคะ จะมีการจัดโปรส่งท้ายปีเป็นโปรโมชั่นเด็ดๆนะคะ สำหรับใครที่ชอบเรื่องรถนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ ย้ำเลยว่ากดติดตามให้กันด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันกับโปรดีๆนะคะ น่าจะเป็นภายในอาทิตย์หน้าค่ะ เดี๋ยวออยจะได้แจ้งอีกทีนึงเนาะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ